คำเตือน การลงทุนมีความเสี่ยง ผู้ลงทุนควรศึกษาก่อนการลงทุน
สวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาพบผม อี คิว จากบ้านบล็อกเชนนะครับ เราอยู่กับเกม Devikin นะครับผม ตอนนี้นะครับก็เปิดให้ Open เมื่อวันที่ สิบห้า เมษายนที่ผ่านมาวันที่อัดคลิปคือวันที่ สิบหก เมษายนนะครับผม มีทั้ง Android และ iOS ให้ดาวน์โหลด ผมยังไม่ได้เริ่มเล่น ยังไม่ศึกษาข้อมูล ยังไม่ศึกษาอะไรเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะลอง วันนี้คลิปนี้จะเพาะติดตั้งนะครับ แล้วก็โอนโทเค็นแล้วก็โอน เอ็น เอฟ ที แล้วกันนะครับเดี๋ยวเราจะจับมือทำไปพร้อมๆกันเลยนะครับผม เกมนี้คือเกมอะไรครับ เกมนี้คือเกมเลี้ยงเด็กผีพูดอย่างนี้ดีกว่านะครับผม ซึ่งมันจะเป็นงาน artwork เฉพาะที่สวยมากๆเลยนะ ผมมองว่าการดีไซน์ art ของเขาครับทำออกมาได้ดี ถ้าคนที่เล่นเกมแล้วคิดอะไรไม่มากอยากซื้อ เอ็น เอฟ ที เก็บไว้อะเกมนี้ก็เป็นอีกเกมหนึ่งที่น่าสนใจนะครับผม โดยภาพรวมตัวเกมนะครับ ณ ตอนนี้ที่เปิดนะ ยังเปิดให้แค่เลี้ยงเด็กเดี๋ยวสักครู่นะครับ เนี่ยเพื่อนๆสามารถที่จะเข้ามาซื้อได้นะครับ กดไปที่ช็อปนะครับผม ก็สามารถที่จะซื้อไข่ได้เริ่มต้นได้เลย โดยมันจะอิงกับ เขาเรียกว่าค่าเงินของตัวทรอนะครับผม ซึ่งเกมนี้ต้องจัดอยู่ว่าอยู่ในเกมของไม่ใช่เกม Binance นะครับ ไม่ใช่เชน Binance เป็นเกมที่อยู่ในเชนทอนะครับผม ซึ่งตอนนี้เหรียญ Devikin นะครับผม หนึ่งเหรียญนะครับ ดี วี เค นะครับ เท่ากับ ยี่สิบ อ่า ยี่สิบ สตางค์นะครับ ถ้าเรามาซื้อเองนะครับ อย่างเช่น หนึ่งฟองนะครับ พันสาม พันสามหนึ่งเจ็ด ใช่ไหม มันก็จะตกเป็นเงิน อ่ะ ฟองละตกประมาณ สามร้อย บาทนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆงบไม่ถึงนะครับ มันก็มีวิธีเนาะ อันนี้เราไม่ต้องเข้าตลาด เราไปที่หน้าโฮมก่อนนะครับ อ่ะ กลับ กลับไป กลับไปหน้า Devikin ก่อนนะครับไปที่ เอ็น เอฟ ที อ่า Marketplace นะครับผม ก็อีกเช่นเดิมครับ เราสายฟรีกับสายประหยัดใช่ไหม แต่เกมนี้มันต้องลงทุนใช่ไหมครับ เราก็เลือกเลยครับผม Feature ไม่ใช่ อ่ะ ตรงนี้สิ Price Low and High ตัวที่ถูกที่สุดอยู่ที่ สี่หกเก้า นะครับผม สี่หกเก้า เป็นเงินเท่าไหร่ อ่ะ หนึ่งร้อยห้าบาทนะครับ เพื่อนๆก็สามารถเล่นได้ ทีนี้แหละปัญหาคือมันอยู่ในเชนทอเพื่อนๆอาจจะไม่เข้าใจ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆกลับไปดูคลิปนี้ของผมก่อนนะครับผม ก็คือสมัครกระเป๋าตังค์เชนทอไว้ก่อนนะครับ และทีเนี้ยเราก็จะมาลองเล่นกัน คือมันจะมีหลายหลายรูปแบบเลยนะครับผม ในตัวยีม วิธีการดูนะครับผม อ่า ยีนยิ่งดีอะครับ กรอบรูปอะยิ่งดูดีนะครับผมอย่างเงี้ยสีทองเห็นไหมครับ อ่าสีแดงเห็นไหมครับกรอบรูปยิ่งสวยครับยีนยิ่งเด่นเพราะว่าค่า status นะครับมันจะยิ่งสูงไปด้วยนะครับผม อ่าโดยรวมแล้วถ้าเกิดมากกว่าสี่สิบนะครับมันจะขึ้นเป็นกรอบอ่าสี่สิบเอ็ดมันจะขึ้นเป็นกรอบสีแดงนะครับผม อ่า ถ้าประมาณสามสิบห้าขึ้นไปมันจะเป็นกรอบสีทองเห็นไหมครับสามสิบห้า สามสิบหก อย่างเงี้ยสามสิบเจ็ดนะครับนี่แหละวิธีการดูนะครับพอกดเข้าไปดูปุ๊บเราจะเห็นความแตกต่างของ status ได้เลยนะครับผมในอนาคตระบบ พี วี พี ยังไม่มานะครับตอนนี้เพื่อนๆก็ต้องมาลองเลี้ยงดูก่อนก็ได้นะครับว่าเออ status ของเขาจะเป็นแบบไหนอย่างเงี้ยป้องกันเก้าความเร็วเก้าเห็นไหมครับแล้วก็เรื่องของมันสมองก็น่าจะเป็นค่า อิน เก้าแต่พลังการโจมตีอยู่ที่สี่นะครับผมแล้วก็เลือดอยู่ที่สี่ตัวเนี้ยจัดเป็นตัวที่ว่ามีการป้องกันที่แน่นหนายิงเร็วถ้าให้ผมเดานะ อ่าเนี่ยครับวิธีการดูเบื้องต้นเราสามารถมาดูแบบนี้ได้นะครับเพื่อนๆชอบสนใจตัวไหนเพื่อนๆก็สามารถซื้อได้เหมือนกันนะ อ่าลองดูนะครับผม มีตรงไหนอีกนะครับทีมงานนะครับผม กับโรดแมประยะเวลาใช่ไหมครับ ทางทีมงานนะครับเพื่อนๆสามารถเข้าไปดูได้เลยนะครับผมมันก็จะมีเปิดหน้าเปิดตาอย่าง Art Director นะครับผม เขาก็จะบอกเลยว่าเป็นใครนะครับเห็นไหม เราสามารถเข้าไปดูได้ครับ ในส่วนของพันธมิตรและผู้สนับสนุนไม่ได้มีนะครับผมเป็นทีมงานของตัว Klever หรือกระเป๋าตังตัว Klever นะครับที่ support ตอนช่วงแรกๆเรื่องของ เอ็น เอฟ ที และก็ระบบของเหรียญนะครับผมซึ่งเหรียญตอนนี้ก็สามารถ stake แล้วก็ได้รับ earn เงินมาเป็นเหรียญโทเค็นของ Devikin นะในเรื่องของ roadmap นะครับพอเรากลับเข้ามาใน white paper นะในเรื่องของ roadmap นะครับผม roadmap ก็ จะเปิดระบบ shop เว็บไซต์เรียบร้อยไปหมดแล้วนะครับผมส่วน quarter สี่นะครับที่กำลังจะถึง เฮ้ยอันนี้เร็วอ๋อไม่ใช่สิไม่ใช่เร็วปีสองพัน ช้ากว่ากำหนดนะครับเพราะว่าเพิ่งเปิด Open Beta ไป ตอนนี้นะครับเราจะเข้าสู่ quarter สามใช่ไหมครับอ่าระบบข้างหน้าจะมีเรื่องของ Turn Based ต่อการต่อสู้นะครับผมแล้วก็มีระบบการต่อสู้แบบ พี วี อี แล้วก็ พี วี พี ที่จะเพิ่มเข้ามานะครับเกมนี้วางแผนระยะยาวไปถึงปี สองพันยี่สิบสาม นะครับผมก็จะมีระบบ New พี วี อี เข้ามาอีกโหมดหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นน่าจะเป็นการต่อสู้แบบ ใช้ skill สู้กัน เท่าที่ผมเดาเนาะ วิธีการดาวน์โหลดตัวเกมนะครับเข้ามาที่ Twitter เลยนะครับผม หลังจากนั้นนะครับจะมีข้อความดาวน์โหลด iOS และ Android อยู่เป็น iOS นะเพราะผมจะติดตั้งติดตั้งผ่านน็อกนะครับให้เพื่อนๆดู แล้วกดติดตั้งได้เลยครับ เรียบร้อยนะครับผม ทีนี้เราก็รอครับเราก็เข้าไปเปิดที่น็อกได้ครับเขาบอกว่ารออีกสักครู่หนึ่งนะมันกำลังติดตั้ง อ่ะเรียบร้อยครับพอหลังจากที่เกม Devikin ขึ้นนะครับเราก็กดคลิกเข้าไปได้เลยครับผม อ่ะเอาละครับถ้าเพื่อนๆเจอปัญหาตามนี้นะครับเนี่ย loading ค้างนะครับผมจากที่ผมไปดูในไลน์นะครับก็จะมีคนที่ให้ความรู้นะว่าเราอะนะครับจะต้อง ทำการนะครับ เนี่ยวิธีการนะครับคือมีมี มีแอดมินนั่นแหละนะครับแล้วก็มีคนเก่งๆเยอะนะครับเขาก็จะบอกเลย สมมติว่าเราเป็นมือใหม่เนาะจับมือทำแล้วแบบไม่เก่งเงี้ยครับมาที่น็อกนะครับกดตรงรูปเฟืองนะครับผมเปลี่ยนภาษานะครับเป็นภาษาอังกฤษตามคำแนะนำเขาเลยครับ จริงๆถ้าเกิดเราทำตามที่ทาง คนที่เขาเล่นได้แล้วเราแนะนำอ่ะพยายามดูศึกษาแล้วก็ดู YouTube ดีๆครับเขาก็จะบอกค่อนข้างละเอียดแล้วนะครับ อ่ะทีนี้เราจะเข้าได้นะครับเราก็กดตามเงื่อนไขเลยกดลากจิ๊กซอว์มานะครับแล้วก็กด confirm จะเข้าเกมทีนี้ครับเขาก็จะให้เขียน ไอ ดี เราก็เขียน ไอ ดี ใหม่เข้าไปเลยนะครับล็อกอินไม่ได้นะต้องเขียนต้องสร้างก่อนนะครับผม หลังจากที่เราใส่อีเมลเรียบร้อยสร้าง password เพื่อเล่นเกมนะครับอีเมลก็จะถูกส่งนะครับจะมีเมลส่งที่เมลของเราถ้าเกิดไม่เจอไปที่เมลขยะนะครับผม อ่ะทีนี้เรากลับมาที่อีเมลนะครับผมเพื่อนๆจะสังเกตว่า Devikin ส่งเมลมานะให้กดคลิกเข้าไปครับ อ่ะทีนี้กด confirm mail ได้เลย เรียบร้อยนะครับ หลังจากนั้นนะครับให้เพื่อนๆปิดเกมไปแล้วก็เปิดเกมในน็อกอีกรอบนึงครับเขาจะให้ตั้งรหัสพินนะก็ตั้งรหัสได้เลยครับ โอเค เรียบร้อยครับตอนนี้เราก็ได้ ไอ ดี ที่เข้ามาเล่นแล้วนะครับ หลังจากเพื่อนๆเข้าตัวเกมมาได้นะครับสิ่งที่ต้องทำเลยนะครับกดคลิกที่เหรียญ Devikin นะครับมันจะมีเลขที่กระเป๋า wallet อยู่ในการโอนเหรียญโทเค็น Devikin นะครับให้เข้าใจนะส่วนกระเป๋าตังค์เนี้ยเป็นกระเป๋าตังค์ที่ใช้โอน เอ็น เอฟ ที กับโอนเหรียญโทเค็นคือเลขเดียวกันนะครับเพื่อนๆไม่ต้องสงสัยนะคนที่เข้ามาครั้งแรกอาจจะสงสัยก่อนอ้าวเลขกระเป๋าตังค์ตัวนี้คือโอนเหรียญแล้วเราจะโอน เอ็น เอฟ ที ที่เป็นตัวละครมาได้ไงล่ะถ้าเกิดเราซื้อในตลาดนะครับมันโอนได้ตัวเดียวกันนะครับ อ่าเดี๋ยวเราไปดูนะครับในของตัวโรเตอร์นะครับผมในตัวโรเตอร์ครับมันก็จะเขียนบอกไว้นะครับผมว่าเป็นเลขที่เดียวกันนะเห็นไหมอันเดียวกันเลยนะครับผม อ่ะเรากลับมาที่หน้าของ Binance นะครับเราจะโอนเหรียญทอนไปเพื่อจะไปแลกเป็นเหรียญ Devikin นะครับสำหรับเพื่อนๆที่ไม่เข้าใจเลยนะครับผมอยากจะให้กลับไปดูตัว basic ของการสมัครบล็อกเชนก่อนนะครับผม มีต้องมีอะไรบ้างในโลกบล็อกเชนนะครับแล้วก็ไปดูคลิปนี้นะครับเป็นทอลิงก์นะครับผม พอดูจบปุ๊บเพื่อนๆจะเข้าใจคร่าวๆแหละสำหรับมือใหม่เลยจริงๆนะครับเพราะผมจะสอนช้ามากๆนะครับแต่ในคลิปนี้ก็จะสอนเหมือนกันนะครับแต่ว่าจะไม่ลง detail ลึกเอาล่ะเดี๋ยวไปดูกันนะ คือในเมื่อเราจะไปซื้อเหรียญ Devikin ใช่ไหม ในการที่จะเล่นเกมถูกไหมแต่มันอยู่ใน chain TRON นะครับ วิธีที่ง่ายสุดเลยเราก็ต้องซื้อเหรียญ TRON ก่อนนะครับ แล้วไป swap เป็นเหรียญ Devikin ก็คือไปแลกนะครับ ให้เข้าใจตรงกันก่อนนะ หลังจากนั้นเราก็จะส่งเหรียญ Devikin น่ะเข้าไปยังแอปพลิเคชันใน wallet ของ Devikin ทีนี้เราก็จะมีเหรียญแล้วก็มี เอ็น เอฟ ที ในตัว Address Wallet ที่อยู่ใน Knob ที่ผมให้ดูเมื่อกี้นะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราไปจับมือทำกันนะครับ อ่ะหลังจากที่ทุกคนเข้าใจแล้วนะครับ Devikin เลขที่ address นะครับ มันจะเป็น ที เค เค หก ดี โอเคนะ ใน chain TRON นะครับผม ทีนี้เราก็กดไปที่ TronLink นะครับ ผมใช้เป๋าตัง TronLink ใช่ไหมอ่ะลองดูนะครับ Devikin กดคลิกเข้าไปปุ๊บ ลองดูนะ กด detail มุมขวา เห็นไหมครับ เลขที่ address เลขที่เดียวกัน อ่า แต่ทีเนี้ยกระเป๋าตังค์ผมอะถ้าเกิดจะส่งเหรียญ Devikin อะต้องใช้เลขตัวนี้ โอเคนะ ไม่ได้ใช้เลขที่เหรียญ Devikin โอเคไหม เลขที่เหรียญ Devikin ทำหน้าที่ในการ swap เป็น Devikin แต่ในการโอนกระเป๋าตังค์ระหว่างทอด้วยกันน่ะต้องใช้เลขที่นี้ สมมุติว่าเพื่อนๆมี address wallet ทอเป็นเลขอีก address หนึ่งเพื่อนๆอยากโอนเหรียญ Devikin มาให้ผม เพื่อนๆก็จะโอนมาเข้า address นี้ โอเคนะครับ อ่าจะสับสนนิดหน่อย ทีเนี้ยเพื่อนๆก็ต้องรู้แล้วนะครับ ว่าเพื่อนๆจะซื้อแพ็คอะไร เพื่อนๆก็ไปที่ เอ็น เอฟ ที Shop กดเชื่อม Connect Wallet เนี่ยที่ผมชอบ address ของตัว TronLink ก็เพราะเงี้ยมันกดปุ๊บมันก็เชื่อมต่อเลยนะครับ อ่ะทีนี้เพื่อนๆเข้าไปที่ Shop เพื่อนๆทราบแล้ว เพื่อนๆจะซื้อทั้งหมด สิบ เอ็น เอฟ ที ใช่ไหมใช้พันสามเออใช้หมื่นสามนะครับ แล้วก็มีค่า fee อยู่ สี่ร้อย เพื่อนๆก็คำนวณเลยพันสามเป็นกี่ทอ รู้ไหม ไม่รู้ใช่ไหมเพราะไม่รู้เพื่อนๆก็กดไปที่ TronLink เห็นไหม แล้วก็ไปที่ swap เมื่อกี้เท่าไหร่หมื่นสามป่ะ อ่ะหมื่นสามทอ เพื่อนๆจะ swap เป็นเหรียญอะไร Devikin ใช่ไหม อ่ะสมมติเพื่อนๆไม่รู้ว่า Devikin เหรียญอะไรก่อน ก็ไปที่ Coin Market Cap กด Copy ช้าๆนะ แล้วก็ไปที่ SunSwap เมื่อกี้ SunSwap มาจากไหน มาจากที่ผมกด swap นะครับไอเว็บไอเว็บไซต์ swap นี้เชื่อถือได้นะครับ อยู่ใน chain TronLink มานานแล้ว เอ้ยอยู่ใน chain Tron มานานแล้ว นี้เพื่อนๆก็กด Ctrl V วางในที่ address ไปก็จะเจอ Devikin กดเลือก ทีเนี้ย ปัญหาคือตรงนี้ต้องระวัง ถ้าใส่ หนึ่งพัน ปุ๊บอะคุณดูเนี่ย โดนค่า Price Impact ไป เก้าสิบเอ็ด เพราะอะไร เพราะเป็นเวอร์ชันหนึ่งนะครับ ตอนนี้ตัว SunSwap เป็นเวอร์ชันสอง แล้ว เพื่อนๆต้องเปลี่ยนก่อนนะ ไม่งั้นเพื่อนๆจะโดนค่า swap เยอะมากนะครับ อ่ะ ปึ๊บ อ่ะเป็นเวอร์ชันสอง เห็นไหมข้างบนเขียนเป็นเวอร์ชันสองปุ๊บ มันจะยุ่งยากนิดนึงนะครับ ใส่ไปพันหมื่นสี่หมื่นสาม อ่ะเพื่อนๆจะได้ทั้งหมดเท่าไหร่ Devikin เอ้ยไม่ใช่ดิ ถ้าอย่างเงี้ยผิด เอ่อเราต้องใส่ข้างล่างเป็นหมื่นหมื่นหมื่นสามเพราะเราจะแลกเป็น Devikin อ่าเราจะรู้แล้วเราใช้ สองพัน ทอ ทอนถูกไหมครับ แล้วเขาบอกว่าไงเขาบอกว่าใช้อีกสี่ร้อยในการเป็นค่า gas fee ใช่ไหมเราก็เพิ่มไปอีกเป็นสี่ร้อย อ่ะก็แสดงว่าเราใช้อยู่ที่ประมาณ สองพันหก ทอถูกไหมครับ สองพันหกร้อย ทอเพื่อที่จะซื้อ เอ็น เอฟ ที สิบ ตัวนี้ แต่ถ้าเพื่อนๆงบน้อยเพื่อนๆก็จะซื้อหนึ่ง เอ็น เอฟ ที ได้ แต่ถ้าน้อยกว่านี้อีกเพื่อนๆก็สามารถที่ไปซื้อในตลาดได้ แต่ทีเนี้ยเพื่อนๆต้องเข้าใจระบบการโอนการ swap อะไรก่อน ไม่นั้นเพื่อนๆจะไม่เข้าใจเลยนะครับผม อ่าพอเรารู้แล้วนะครับ เราใช้ทั้งหมด สองพัน บวกกับ สี่ร้อย ก็คือ สองพันสี่ร้อย ก็ตีเป็น สองพันห้าร้อย ทีเนี้ยให้เราเข้าไปที่เว็บไซต์เดิมก็คือ Coin Market Cap เราใช้ทอนเท่าไหร่นะ เมื่อกี้ สองพันห้าร้อย ใช่ไหมเพื่อนๆก็ใส่ไปเลย สองพันห้าร้อย เพื่อนๆใช้เงินทั้งหมด ห้าพันสองร้อยสามสิบเก้า บาท เข้าใจแล้วนะครับ ทีเนี้ยเพื่อนๆทำไงก็ได้ให้มีเงิน ห้าพันสองร้อยสามสิบเก้า บาทอยู่ใน Binance Exchange อ่ะเพื่อนๆดูเลยตรงนี้มันจะขึ้นทั้งหมด ห้าพัน เท่าไหร่นะ ห้าพันสามร้อย ถ้าเพื่อนๆตรงนี้ขึ้น ห้าพันสามร้อย ปุ๊บ แสดงว่าเพื่อนๆจะมีทอนอยู่ที่ สองพันห้าร้อย แล้วทีเนี้ยพอเพื่อนๆมีทอนอยู่ที่ สองพันห้าร้อย เพื่อนๆก็กด อะไรครับ อ่า withdraw เห็นไหมครับ เพื่อนๆใส่เลขที่ address ไป address นี้มาจากไหนครับ มาจาก TronLink เห็นไหมครับ เลขที่ address อยู่ตรงนี้ ผมก็กด copy เลขที่ address ฝั่ง Tor ใส่เข้าไป Tor chain ยี่สิบ เห็นไหมครับ อ่า ทีนี้ เพื่อนๆมีเงินเท่าไหร่นะ ที่ต้องโอนไปเมื่อกี้ที่ผมบอก สองพันห้าร้อย ทอน เอเพื่อนๆก็โอนไป อ่า จะเสียหนึ่งทอนถูกไหมครับ อ่า ก็เป็นอันจบครับ เพื่อนๆก็จะไปซื้อ เอ็น เอฟ ที ที่ตรงนั้นได้ ทีนี้ผมอ่ะจะโอนไปเป็นค่าแก๊สในการส่งตัวละครเมื่อกี้ที่เขาบอกว่าต้องใช้ทอนในการส่งเนี่ยกด max ไปเลยก็ได้ปึ๊บ แล้วผมก็โอนไปเลยนะ อ่าเรียบร้อยครับ ทีนี้เราก็รอธุรกรรมยืนยันนะครับ ทีนี้ไปดูในที่ Tor Wallet ผมก่อนนะครับ เห็นไหมตอนนี้ผมมีแค่สิบสี่นะ และผมส่งไปที่ ที เอ็ม วี นะครับ ที เอ็ม วี ก็คือกระเป๋าตังค์ TronLink ของผม ทีนี้เราก็มารอกันครับ อ่ะโอเคครับ Tor complete แล้วนะครับ ทีนี้เราก็ไปดูเหรียญของเรา เป็นไงครับ เหรียญทอนเข้ามาแล้วนะครับ ทั้งหมดก็แปดดอลลาร์นะ ผมจะ swap ให้ดูสักหนึ่งเหรียญนะครับ หนึ่งทอนได้แปด Devikin เห็นไหมครับ อ่าหนึ่งทอนของผมได้แปด Devikin ผมจะทำให้เพื่อนๆดูเลยนะครับผม ทอนผมไม่มีนะ ตอนนี้ผมกำลังสมมุติเหตุการณ์ว่าผมกำลัง swap หมื่นสามพัน เหรียญ Devikin นะครับ กด swap ครับ เรียบร้อยแล้วครับ เร็วมาก ทีนี้กลับไปดูที่ในกระเป๋าของทอนผมครับ เรียบร้อยครับ เหรียญทอนผมเข้ามา แปดจุดเจ็ด แล้ว โอเคนะครับ ตรงนี้จบนะเพื่อไม่เข้าใจตรงกันนะครับผม นี้เรากลับเข้าไปในน็อกครับ กลับเข้าไปที่เกมใหม่ อ่าเดี๋ยวผมจะส่ง เอ็น เอฟ ที เข้าไปแล้วนะ ทีนี้เราจะส่ง เอ็น เอฟ ที มาใช่ไหมครับ กับส่งเหรียญมา เราก็กดเข้าไปที่ roster ก็ได้ครับ แล้วก็นี่ ส่ง เอ็น เอฟ ที มา เห็นไหมครับ มันจะเป็นรูปเขาควายอย่างเงี้ย อ่าเขาก็จะบอกนะครับ กด copy อ่า ตัว wallet address ได้เลยนะครับผม หลังจากนั้นก็ไปที่ Tron Wallet นะครับ แล้วก็ไปที่ collection ตัวนี้นะครับผม แล้วไปที่ Devikin เอ็น เอฟ ที ทีนี้ไปตัวที่กากาที่สุดของผมก่อนแล้วกันนะครับ เพื่อที่จะส่งดูก่อนนะครับ อ่ะ ทีนี้ก็กดวางในที่ address นะครับ อ่ะ กด next ได้เลยครับ ทีนี้ผมมีค่าแก๊สเพียงพอแล้วจำได้ใช่ไหมอ่ะ แล้วผมก็กดส่งได้เลยนะครับ เขาจะบอกเลยว่าส่งไปใช้ทั้งหมด ยี่สิบห้า ตัวทอนนะครับ ผมก็กดใส่ปึ๊บ เรียบร้อย กดดัน เอ็น เอฟ ที ของผมจาก สิบ ตัวมันก็ต้องเหลือ เก้า ตัวถูกไหมเพราะผมส่งออกจากกระเป๋าไปแล้ว เห็นไหมครับ เหลือ เก้า ตัว และ เอ็น เอฟ ที ตัวนั้นของผมหายไปแล้วนะครับ กดกลับมานะครับ กดกลับมาที่ Access Access นะครับ แล้วไปที่เหรียญ เหมือนกันครับ การส่งเหรียญเป็นการเซ็นออกถูกไหมครับ เราก็กดไปที่เซ็นได้เลยครับ อ่า แล้วก็วางเลขที่กระเป๋าตังค์ไป เนี่ยครับ กระเป๋าตังค์ อ่าเขาบอกเอ้ยกระเป๋าตังค์ที่คุณเคยใช้แล้วนะ อ่าก็ใช่ไง ก็กดใส่ครับ กดแม็กไปเลยครับ เจ็ดจุดเจ็ดสามสาม อ่ะ ลองดูครับ เราก็ต้องเสียเจ็ดทอน ถือว่าเป็น เขาเรียกว่า เป็นค่าธรรมเนียมนะครับ เดี๋ยวผมจะกดส่งไปนะ จำไว้ด้วยนะครับ อ่า เป็นเงินที่ส่งไป แปดจุดเจ็ดสาม นะครับ กดใส่ อ่า เอ็น เอฟ ที ผมหายไปหนึ่งตัว เหรียญ Devikin ผมหายไปหมดแล้วนะครับผม โอเค ทีนี้ผมกลับมาที่น็อกนะครับ เหรียญผมยังไม่เข้า เอ็น เอฟ ที ผมยังไม่เข้าผ่านไปสองนาทีแล้ว งั้นผมขออนุญาตออกนะครับ แล้วก็เข้าใหม่ โอเคครับ ตอนนี้ เอ็น เอฟ ที ผมมาแล้ว เห็นไหมครับ สามหกสามห้าหกศูนย์ มันคือ เอ็น เอฟ ที ตัวเดียวกันกับที่ผมส่ง โอเคนะ แต่เงินของผมยังไม่มานะครับ น่าจะติด transaction นะครับ ใช้เวลาหน่อยนะครับผม หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนะครับ สำหรับการโอนเหรียญเข้า โอน เอ็น เอฟ ที เข้านะครับ เพื่อนๆมือใหม่ในการที่จะเข้ามาเล่นใน Tron Chain นะครับ ยากนิดนึงครับ แต่ผมอยากให้ศึกษาไว้นะครับ เรื่องบล็อกเชนเป็นเรื่องยาก นั่นแสดงว่าเราอยู่ต้นต้นยุคของยุคบล็อกเชนในเรื่องของเกม เอ็น เอฟ ที นะครับ ยิ่งเราศึกษาเยอะเราก็ยิ่งมีความรู้มากขึ้นนะครับถ้าใครที่อยากจะมาโลดแล่นบนเชนทอนนะครับ แล้วก็ มาเล่นเกมบนเชนทอน คลิปนี้จะมีประโยชน์มากนะครับ และถ้าเพื่อนๆสงสัยอะไรนะครับ ทิ้งข้อความไว้ใต้คลิป แล้วผมจะกลับมาตอบทุกคลิปนะครับ ก็จะมีแอดมินที่ชื่อน้องอิงมาเป็นคนตอบให้นะครับ หรืออีกวิธีหนึ่งนะครับ เพื่อนๆสามารถเข้า ไลน์ Telegram Discord เข้าไปถามเพื่อนๆในกลุ่มได้เลยนะครับ ยังไงก็จะมีคนตอบให้อยู่แล้วนะครับผม แล้วพบกันใหม่ครับกับ อี คิว คนบ้านๆก็ทำได้ ขอบคุณมากครับผม